นี่คือซี่โครงรสชีสนะครับ
เขาให้ชีสเน้นๆเลยนะดูสิแบบชีสแบบเน้นๆเลย
บอกเลย รสชาติอย่างนี้
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของมนุษย์เราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราสองคนนะคะพี่โอน้องเน่งตะลุยกิน
สวัสดีครับผม อ่าครับ ครับผม
นะคะว่าแต่ว่าวันนี้เรามาเปิดคลิปเนี่ยเราจะไปกินที่ไหนกันดี
นั่นน่ะดิ หนึ่งมีร้านไหนแนะนำปะล่ะ
โอเคเราเคยดูร้านร้านหนึ่งไว้มันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะในราคาที่แบบราคาถูกด้วย
อ่า จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์หมูกระทะหรือว่าชาบูนะ
อ๋อ เอาดีเอาดีเอาดี
อ่าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นบุฟเฟ่อะไรนะคะไปชมกันเลยค่ะ
อ่า ไปกันเลยครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จอมโหด เดลิเวอรี่ ค่ะนะคะซึ่งร้านเนี้ยนะคะเป็นบุฟเฟ่ไม่ใช่บุฟเฟ่ธรรมดาค่ะทุกคนไม่ใช่บุฟเฟ่หมูกระทะหรือชาบูนะคะแต่เป็นบุฟเฟ่ซี่โครงย่างแล้วก็ซีฟู้ดถังนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแบบเป็นบุฟเฟ่อย่างเดียวนะหากใครจะมาทานเป็น à la carte เขาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
Okay.
ซึ่งเมนูเนี่ยเขาก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างเลยนะคะนั่นก็คือเป็นซี่โครงย่างก็ซีฟู้ดถังนะคะก็จะมีอยู่สองไซส์นะคะรสชาติเขาก็จะมีอยู่ห้ารสชาติเลยนะคะก็จะมีเป็นชีสบาร์บีคิวหม่าล่าพริกไทยดำแล้วก็มันกุ้งนะคะ
Signature ของร้านเลยก็จะเป็นซี่โครงครับผมซี่โครงย่าง original ซี่โครงจะเป็นอ่าตัวบาร์บีคิวครับ
บาร์บีคิว
ใช่ครับผมแล้วก็มีห้ารสชาติให้เลือกเหมือนกันครับ
อืม
ตัวซีฟู้ดถังที่ลูกค้าสั่งเยอะๆก็จะมีมันกุ้งชีสบาร์บีคิวสามรสแล้วก็ถ้าลูกค้าใหม่ๆมาเขาอยากลองรสชาติดูก็จะเป็นหม่าล่าพริกไทยดำ
ที่น้องเขาบอกว่าถ้าเป็นซี่โครงย่างเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะสั่งกันหลักๆเลยจะเป็นบาร์บีคิวนะคะแล้วก็ชีสนะคะแล้วก็พริกไทยดำส่วนซีฟู้ดถังเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่แบบที่เขาจะกินกันเลยนั่นก็คือมันกุ้งนะคะอันนี้แนะนำเลยวันนี้เหน่งกับพี่โอทานเป็นบุฟเฟ่เลยนะคะทุกคนวันนี้เราจะทานเป็นบุฟเฟ่เลย ซึ่งราคาบอกเลยว่าราคาดีมากนะคะ บุฟเฟ่หนึ่งท่านนะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะถือว่าโอเคแต่ว่าเวลาในการทานจะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีอ่า เดี๋ยวเราไปรออาหารกันดีกว่าค่ะ
ไอ้ที่มาของร้านที่ชื่อว่าจอมโหดนี่เพราะอะไรหน้าตาพ่อค้าโหดเนี่ย
เจ้าของร้านครับพี่
หน้าโหดด้วย
อ่าใช่ครับพี่พี่ผม
วันวันหนึ่งลูกค้าเยอะไหมครับพี่ที่ร้าน
ได้พี่ เยอะนะพี่ เนี่ยทานไม่หมด
อาหารของเราก็มาแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมอุ้ยน่าทานมาก น่าทานแบบมากนะคะ ซึ่งวันนี้หนึ่งกับพี่โอก็สั่งนี่เลยเป็นอ่าซีฟู้ดถังนะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นมันกุ้งนะคะ อันนี้เขาก็จะมีแบบกุ้งนะคะปลาหมึกหอยนะคะ อาหารทะเลนะคะ แล้วก็ซี่โครงวันนี้หนึ่งกับพี่โอสั่งเป็นไซส์ X นะคะ ซึ่งมีสามซอสนะคะ ซอสแรกเป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ อันแรกเป็นบาร์บีคิว อันที่สองเป็นพริกไทยดำ อันที่สามเป็นชีสค่ะทุกคน
Okay.
น่าทานมาก นอกจากนั้นเขาก็มีเป็นบะหมี่ให้ด้วยนะ เอาไว้แบบคลุกกับน้ำซอส แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน อืม แล้วก็ที่ร้านเขาก็จะมีถุงมือมาให้ อันนี้คือถุงมือนะคะ เขาก็มีถุงมือมาให้นะคะ เราก็ใส่ถุงมือนั่นเอง ไม่ยาก
ใช้มือช่วยเลย
ใช่
มาโอเคนะครับเดี๋ยวพี่โอจะลองนี่เลยซี่โครงนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากน่ากินมากแล้วกลิ่นหอมโคตรหอมเลยชอบตรงที่ว่าแบบเรากินเวลาเรากินอะไรเราชอบใช้มือนะมีถุงมือให้สุดยอดครับนี่คือสูตรอะไรนะ
ไทยดำ
อ่าพริกไทยดำมาลองครับลองเลย
อืม
อืม
สวยเลย
เนื้อโคตรนุ่มเฮ้ยอร่อยมากดีดีมากเลยอืม
อืมนุ่มนุ่มจริง
อืมเยี่ยมเลยสุดยอดเด็ดมากแนะนำถ้าใครจะมาร้านเนี้ยให้มาช่วงประมาณสักห้าถึงหกโมงนะคนจะไม่ค่อยเยอะ
Okay.
แต่ถ้ามาหนึ่งทุ่มหลังหนึ่งทุ่มไปคนจะเยอะมาก
อร่อยทุกอย่างเลยอะดูดิอันนี้ก็อร่อย อันนี้เป็นพริกไทยดำ
อันเดียวกัน
อืม
เมื่อกี้ลองซี่โครงพริกไทยดำอันนี้ซี่โครงเลยนะบาร์บีคิวปะ นี่ บาร์บีคิวแบบ หืม มาดู อืม
อืม
ชอบตรงซี่โครงเขานุ่มมากเนี่ยดูนะครับ ดูความนุ่มของซี่โครงนะ เนี่ย ดึงแล้วหลุดเลยเนี่ยเนี่ย
เอาซอสเขาก็อร่อยนะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเลยอะ
หญิงรู้ไหมว่าทำไม ร้านเขาถึงตั้งชื่อว่า จอมโหด
ทำไมคะ
นายเจ้าของร้านเนาะ
เขาบอกมาเหรอ
นายยังโหด
ใครบอกมา
<laughs> เขาบอก จะ รสชาติอย่างนี้ ราคาขนาดนี้ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม มา อืมเนี่ย ที่จริงอะครับบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยจะเห็นนะที่เป็นบุฟเฟ่ต์กุ้งถังบุฟเฟ่ต์ซี่โครงอะไรเงี้ยส่วนมากเราจะเห็นจะเป็นบุฟเฟ่ต์หมูกระทะบุฟเฟ่ต์ชาบูอะไรพวกเนี้ย
บุฟเฟ่ซีฟู้ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดไปเลยเงี้ย
เขาบอกว่ามีเส้นให้เอามาคลุกกับน้ำซอสก็อร่อย น้ำซอสมันกุ้ง
อืมลอง เนี่ยอันนี้คือซี่โครงรสชีสนะครับ
เขาให้ชีสเน้นๆเลยนะดูสิแบบชีสแบบเน้นๆเลยเขาให้ชีสเยอะมากทุกคน
บอกเลย <laughs>
อืม เข้ากันเลยอ่ะ
สุดยอด คือถ้าให้เลือกระหว่าง พริกไทยดำ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวชีสพี่โอบอกเลยพี่โอเลือกไม่ถูกอร่อยทุกอย่าง
มันแบบมันอร่อยทุกอย่างจริง
ซี่โครงบาร์บีคิวเน้นเน้น เน้นมาก ชิ้นก็ใหญ่ด้วย อืม สุดยอด คือบรรยากาศแล้วนะนั่งกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยนั่งกินไปกินไปอ่ะมีเพลงเปิดให้ฟังด้วยสบาย
ที่นี่ร้านเขาเปิดกี่โมงอะ
น่าจะสี่โมงถึงห้าทุ่ม
Okay.
<coughs> พักหลังๆเริ่มแข็งแกร่ง นี่ เริ่มกินกุ้ง กุ้งถังเขาอ่ะ ตัวไม่ได้เล็กนะครับเนี่ย คือไซส์กำลังกินเลยนะ กำลังดีอ่ะ บางทีคนอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยราคาบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท กุ้งอะไรอาจจะตัวเล็กหรือว่าไม่สดอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับบอกเลย จัดไป โอเคเลยนะกุ้งอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อร่อยครับ แนะนำ เอฟ ซี พี่โอ๊ตน้องเหน่ง โอ เอ็น Story นะฮะ
อันนี้ห้ามพลาด
ร้านนี้ ห้ามพลาด
อร่อย
นี่และอีกหนึ่งเมนูที่เขาแนะนำ ซี่โครงสูตรหมาล่า คือคำว่าหมาล่าต้องเผ็ดนะ เดี๋ยววันนี้พี่โอกับน้องเหน่งจะลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงอืม ดูความแบบ นุ่มของซี่โครงเนี่ยดึงหนักหลุดเลย
กินผิดด้านหรือเปล่า
ดูครับ
อืม
อืม ที่ชอบอย่างแบบว่า คือซี่โครงเขาอะ ทุกเมนูที่เป็นซี่โครง เนื้อนุ่มมากแล้วที่เป็นกระดูกอ่อนคือกัดลงไปแล้วกรึบกรึบเลย นุ่มมาก ความนุ่มของซี่โครง อืม คือหม่าล่าเขาก็ดีอย่างนะรสชาติจะไม่เผ็ดมาก ไม่เหมือนกับหม่าล่ามา <laughs> พูดไหมครับ
มาพม่า
ไม่เหมือนกับหม่าล่าที่แบบที่เราไปกินนะ ที่แบบรสชาติจะเผ็ด อันนี้กำลังดีเลย
Okay.
เปื่อยจนแบบเหลือแต่กระดูก
มาไป อืม ความนุ่มมันแบบ ร้อยอ่ะ แนะนำนะครับ ถ้าใครจะมากินอาหารบุฟเฟ่ที่ร้านนี้ฮะ ใส่เสื้อดำนะครับอย่าใส่เสื้อขาวมา
จะบอกว่า
เผื่อ
โคตรอร่อย
ใช่อร่อยมาก
คืออร่อยมากทุกคน คือทั้งแบบซีฟู้ดถังนะคะหรือว่าเป็นซี่โครงคืออร่อยทุกรสชาติเลย
อืม
อันนี้บอกแบบเขามีห้ารสชาติอะอร่อยทุกซอสเลยอะ
ใช่ เด็ดจริงเด็ดจริง ใช่
คือเขาจะมีความแบบกลมกล่อมนวลนวลแบบ
แนะนำเลย เข้มข้น
เข้มข้นที่เขาบอกว่าเอาบะหมี่ไปคลุกกับซอสมันกุ้งอันนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันอะมันกลับ
ใช่
เข้ากันอะ
อืม
เข้ากันเฉยเลยอะแล้วอร่อยมากนะคะร้านนี้แนะนำเลยต้องมาห้ามพลาดนะคะทุกคนนะคะ
อืมครับ
ใครอยู่แถวดอนเมืองร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ร้านจอมโหด เดลิเวอรี่นี้นะคะมีอยู่สองสาขานะคะ
ครับผม
สาขาแรกเลยนะคะอยู่ที่ดอนเมืองเป็นสาขาที่เรามาวันนี้นะคะและอีกสาขาที่เพิ่งเปิดเลยนะคะอยู่ที่มีนบุรี
ใช่ครับ อืมครับ
นะคะสามารถค้นหาใน Google Map ได้หรือว่าสามารถติดตามเพจเขาเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์เพจร้านให้นะคะจอมโหด
ใช่ ครับ
เดลิเวอรี่ บอกเลยว่าเด็ดทุกอย่างนะคะวันนี้นะคะเราต้องขอตัวกลับไปก่อนแบบแน่นไม่ไหวแล้วนะคะ
ใช่ อ่า ครับผม อ่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ
ครับ อืม ใช่
เราจะพาทุกคนไปกินอาหารอร่อยๆหรือว่าถ้าใครมีร้านแนะนำก็แนะนำเรามาได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบายครับผมมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ